ผมต้อง ขับเงินก่อนนะ โอ้มีดผมยังไม่ไหวเล่ม10 บาทนี่ไม่ผ่านเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่ได้ปลามีดหลังนะ โอ้ มันยากเหลือเกินเนี่ย ตัวนี้อ่ะ เก่งจังอันเราแบบ ไม่ใช่มันใจแต่ไรนะ เหงืองมัน เพราะว่า ตัวกระรุ่งบานไม่รับ มี10 บาทแรง10 บาท ไม่ผ่านเลย กูไม่เลย รีบๆครับพี่น้องรีบๆครับ <laughs> ไม่มั่นใจว่าตรงนี้ป้านแล้วไหม
ไปเลยไปเลยได้เลยได้เลย
อะไรยังไง
อืม นั่นคือ
ในที่สุดก็ได้มีหลัง
เออเอาโอเค
ปลาพุงมันไม่ได้ทำไงได้
เออ ไม่ว่ากัน
นี่คือตัวปี53พบกันใหม่ปีหน้า ส่งท้ายปีเก่า
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
โชคดี ทุกคน
คุณได้ไปแล้วคุณจะทำยังไงดีครับ
นี่อัดจัง
คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะลงหม้อ ผัดเป็ด <laughs> คิดว่าผัดเป็ดตัวนี้ นะ ก็ทีมงานได้ ปลากระ